หลังจากที่ฝึกอบรมไปแล้วเป็นครูกอแล้วเนี่ยเราจะต้องไปทำอะไรบ้างก็เหมือนกับเป็นการไปมอบหมายมอบหมายบทบาทหน้าที่นะครับก็ขอใช้เวลาเพียงเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นให้เห็นกรอบกว้างๆนะครับในในเรื่องของ บทบาทหน้าที่ของคนที่เป็นครูฝึกนะครับว่าอาจจะต้องไปส่งเสริมสุขภาพเพื่อให้ประชาชนห่างไกลจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้อย่างไรนะครับจากด้านซ้ายมือสุดที่หน้าจอนะครับถ้าเห็นที่หน้าจอนะครับจากด้านซ้ายมือสุดซ้ายมือของท่านนะครับ ในในวันนี้นะครับเราก็ได้รับการถ่ายทอดวิทยายุทธนะครับได้รับการถ่ายทอดความรู้นะครับจากอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ ในหลายๆท่านนะครับซึ่งได้ให้เกียรติมาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ ทั้งทั้งหกวิชาที่เป็นวิชา ความรู้ทักษะที่จำเป็นที่ ทำให้ความรู้กับ กับ ประชาชนนะครับให้ให้คำแนะนำกับอสมที่จะให้ความรู้กับประชาชนนะครับด้านขวามือสุดก็คือประชาชนจะได้อะไรนะครับ ด้านขวามือสุดว่าประชาชนจะได้ก็คือประชาชนจะต้องห่างไกลจาก เอ็น ซี ดี นะครับ ก็มาดูจากทางด้านซ้ายมือสุดนะครับว่า กลุ่มอสมกลุ่ม วันนี้ที่เรามาอบรมนี้ก็คือพวกเราก็คือเป็นเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขถือว่าเป็นครูกอนะครับซึ่งก็มาจาก ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพเขตทั้ง ทั้งสิบสองเขตนะครับแต่ว่าเราแบ่งเป็นสองรุ่นนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่หนึ่ง ที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สองวันนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่หนึ่งก็รุ่นที่หนึ่งก็จะเป็นภาคภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ ก็มาจากเขตทั้ง เขตหนึ่งเขตสองเขตสามแล้วก็เขตเจ็ดเขตแปดเขตเก้าเขตสิบนะครับแล้วก็ จากจังหวัดจากทางภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือจากเขตหนึ่งเขตสองเขตสามจังหวัดละสองคนแล้วก็จังหวัดจากภาคอีสานนะครับเขตเจ็ดเขตแปดเขตเก้าเขตสิบจังหวัดละสองคนนะครับมาเข้ารับการอบรม ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ที่อาจารย์ถ่ายทอดหก หกชุดวิชาด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะมีสองรุ่นนะครับรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองก็จะเป็นภาคภาคกลางกับภาคใต้ ภาคกลางกับภาคใต้นี่ก็จะจัดรวมในเดือนหน้านะครับ วันที่สิบหกกับวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมนะครับก็จะอบรมสองรุ่น นอกจากนอกจากกลุ่มเป้าหมายที่มาอบรมทั้งสองรุ่นในในวันนี้สองวันนี้กับเดือนหน้าวันที่สิบหก สิบเจ็ดแล้วเนี่ย ทางกรมก็ จะเอา ชุดวิชานะครับที่ที่อาจารย์จากผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง ทั้งหกวิชานะครับก็จะเข้าไปสู่แพลตฟอร์ม e-learning นะครับในระบบ e-learning ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเรียกว่า Learning Management System นะครับ แอล เอ็ม เอส นะครับของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็คือก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ในในระดับศูนย์บริการสุขภาพแล้วก็จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด หรือว่าจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอก็จะสามารถเข้ามาเรียนรู้ในระบบของ e-learning ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็ได้ด้วยนะครับซึ่งก็ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านระบบ e-learning ได้ด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไปถ่ายทอดให้ความรู้กับอสมนะครับอสมในพื้นที่นะครับแล้วอสมก็จะมีสื่อต้นแบบซึ่งตอนนี้ในสื่อต้นแบบทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็ก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการจัดพิมพ์อยู่นะครับแล้วก็คิดว่า จะสามารถจัดพิมพ์แล้วเสร็จแล้วก็สามารถสนับสนุนให้กับทางทางจังหวัดทุกจังหวัดไปเพื่อไปนำไปแจกให้กับอสมนะครับซึ่งก็จะมีอยู่สามแบบด้วยกันนะครับในเรื่องของเรื่องของการแนะนำในเรื่องของการนับคาร์บนะครับเรื่องของการ low พร่องแป้งหรือว่า low carb เรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ นะครับแล้วก็ในเรื่องของการตรวจสุขภาพการคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสื่อที่จะให้อสมที่จะไปให้คำแนะนำกับประชาชนนะครับอันนี้คือกรอบที่เป็นบทบาทหน้าที่ของคนที่เป็นครูฝึกที่จะไป ส่งเสริมสุขภาพเพื่อให้คนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี นะครับมาดูว่าหน้าที่หน้าที่ของครูฝึกทำอะไรบ้างอันที่หนึ่งแน่นอนก็คือต้องพัฒนาตัวเองให้มีความรู้ให้มีความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น ซี ดี นะครับนอกจากที่จะได้รับความรู้ทั้งสองวันนี้แล้วนะครับ ก็ก็อาจจะต้องพัฒนาตนเองเพิ่มเติมนะครับจาก e-learning หรือว่าจากสื่อจากช่องทางต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ ความรู้นี่มัน World Wide Web พวกเราสามารถเข้าไปค้นหาความรู้อะไรเพิ่มเติมได้ อีก อีกเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็คือหน้าที่อันที่หนึ่งของครูฝึกที่จะต้องพัฒนาความรู้ให้ ให้ ให้ ให้ทันต่อสถานการณ์เพื่อที่จะ ใช้ความรู้เนี่ยไปถ่ายทอดในอสมได้นะครับหน้าที่อันที่สองก็คือ ก็มีหน้าที่ที่จะต้องไป ช่วยไปสนับสนุนให้กับอสมในพื้นที่ที่จะไปทำหน้าที่ในการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหา เอ็น ซี ดี ในเขตพื้นที่ให้กับประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบซึ่งห้าบทบาทด้วยกันนะครับของอสมที่ท่านอธิบดีได้พูดเมื่อเช้าว่าอสมจะต้องไปทำอะไรบ้างจะต้องไปดูแลคนในเขตพื้นที่ที่อสมรับผิดชอบดูแลหนึ่งคน สิบถึงสิบห้าหลังคาเรือนนะครับถ้าถ้าคิดเป็นจำนวนคนก็ก็ประมาณอสมหนึ่งคนก็ประชาชนก็ประมาณห้าสิบคนประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือก็เป็นสิ่งที่ครูฝึกอสมจะต้องไปส่งเสริมสนับสนุนให้อสมเนี่ยได้ทำบทบาทหน้าที่ของอสมในห้าบทบาทนี้นะครับ บทบาทหน้าที่ที่สามก็คือของครูฝึกที่จะต้องไปดำเนินการก็คือเรื่องของกำลังใจ นะครับกำลังใจแน่นอนว่า อสมหรือว่าเครือข่ายของเราที่อยู่ที่อำเภออยู่ที่รพสตอยู่ที่หน่วยบริการก็ดี ไปทำงานแล้วเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาอุปสรรค จะเป็นปัญหาอุปสรรคในเรื่องของคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยบ้างอะไรทำนี้หรือว่าเจอปัญหาอุปสรรคในเชิงเทคนิคต่างๆเยอะมากมายในเรื่องของการให้กำลังใจกับเครือข่ายอสมของเราให้กำลังใจกับ เครือข่ายภาคีเครือข่ายที่ทำงานร่วมกับเราอันนี้ถือว่า เราเราต้องช่วยกันแน่นอนว่าปัญหามันอาจจะต้องเจอแน่ๆเนาะต้องเจอปัญหา บางทีเราก็ไม่รู้ว่าปัญหาที่จะเจอคืออะไรแต่ก็คือก็ช่วยกันในการเสริมพลังให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะครับเป็นครูฝึกเราไปถ่ายทอดความรู้ให้กับอสมนะครับ บางทีก็การประสานงานก็อาจจะต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคนั่นนี่อะไรเยอะแยะมากมายก็ต้องให้กำลังใจให้กำลังใจตัวเองแล้วอสมก็ไป จัดไปให้ความรู้กับประชาชนนัดหมายประชาชนเรื่องการให้ความรู้หรือว่าออกไปเหนื่อยบ้างเจอโน่นเจอนี่ก็เจอปัญหาก็ต้องก็ต้องคอยเติมเต็มกำลังใจนะครับก็อันนี้ก็เป็นบทบาทหนึ่งที่คิดว่าครูฝึกจะต้องมีทักษะตรงนี้นะครับซึ่งก็จะได้เรียนรู้จากอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาสอนสอนเราในในสองวันนี้นะครับบทบาทอันที่สี่ก็คือ ไป วางแผนนะครับในเรื่องของการจัดการฝึกอบรมอสม นะครับในในพื้นที่นะครับแล้วก็ แล้วก็ประสานงานกับเครือข่ายในพื้นที่ที่จะฝึกอบรมอสมนะครับซึ่งบทบาทอันที่สี่เนี่ยที่ให้ให้ไปวางแผนในเรื่องบริหารจัดการเรื่องของการฝึกอบรมอสมเนี่ย ในปีนี้เนี่ยได้ตั้งเป้าหมายว่า จะมีการอบรมอสมในพื้นที่อย่างเข้มข้น นะครับอย่างเข้มข้นเลยนะครับ ทุกอำเภอ อำเภอละหนึ่งตำบล นะครับอำเภอละหนึ่งตำบลแล้วก็อบรมอสมทุกคนในตำบลนั้นเราก็ตีตีเฉลี่ยว่า ประมาณสองร้อยห้าสิบคนนะครับทุกอำเภอมีแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอนะครับทั้งประเทศนะครับก็เลือกมาอำเภอละหนึ่งตำบลก็คือแปดร้อย เจ็ดสิบแปดตำบลนะครับแล้วก็ในตำบลนั้นเราก็เอาทุกหมู่บ้าน แล้วก็เอาอสมทุกคน นะครับก็ตีเฉลี่ยว่าหนึ่งตำบลก็ประมาณสองร้อยห้าสิบคนต้องไปวางแผนในการบริหารการในการจัดฝึกอบรมก็อาศัยความรู้ทักษะ ที่ได้รับจาก วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองวันนี้ที่จะได้ไปถ่ายทอดความรู้เนี่ยให้กับอสม ในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนับขาบเรื่องของการ การความรู้ในเรื่องของการจัดเรื่องของโภชนาการนะครับ เรื่องของ อาหารที่เหมาะสมกับ สุขภาพนะครับเพื่อเพื่อให้เกิดได้รับอาหารที่ที่เหมาะสมกับกิจกรรมทางทางด้านร่างกายที่ที่ถูกต้องนะครับก็จะต้องไปถ่ายทอดความรู้เนี่ยให้กับอสมไปบริหารไปไปวางแผนในการจัดฝึกอบรมนะครับแน่นอนว่าบางจังหวัดเนี่ย อาจจะมี สามสิบ อำเภอ บางจังหวัดมี แปด อำเภอ ต้องอบรม แปด ตำบล ตำบลหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน จะต้องไปวางแผนในการจัดอบรมอย่างไร อันนี้ก็ก็อาจจะต้องฝากทางครูฝึกครูกอเนี่ยที่จะต้องไปไปบริหารจัดการแล้วก็ไปวางแผนในการจัดฝึกอบรมนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย ทาง ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพท่านอธิบดีก็ก็จะพยายามที่จะหางบประมาณนะครับ ที่จะสนับสนุนไปยังจังหวัด ก็ทราบว่าจังหวัดเองก็ก็จะในเรื่องของงบประมาณก็มีไม่มีจำนวนจำกัดนะครับทางกรมเองก็ ทางท่านอธิบดีก็คิดว่าน่าจะประมาณ หลัง หลังเดือนธันวาคมนะครับ ประมาณเริ่มไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองสิ้นไตรมาสที่หนึ่งเริ่มไตรมาสที่สองเนี่ยก็น่าจะมีงบประมาณบางส่วนที่จะจัดสรรไปให้ให้กับทางจังหวัดที่จะไปดำเนินการในเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของการฝึกอบรมอสมต่อไปได้นะครับ บทบาทอันที่สี่ก็คือในเรื่องของการกำกับติดตามการดำเนินงานที่ตอนนี้ที่เราให้อสม ได้เรียนรู้เรื่องของการนับขาบวิธีการคำนวณการนับขาบด้วยมือก่อนนะครับจะได้รู้ที่มาที่ไปจะได้เข้าใจความหมายของคำว่าขาบแล้วก็การคำนวณปัจจัยที่จะต้องเอามาคำนวณขาบมันมีกี่ปัจจัยปัจจัยอะไรบ้างแล้วก็การคำนวณ เริ่มต้นคำนวณเราต้องนับพลังงานพื้นฐานที่จะต้องใช้ก่อนนะครับว่าพลังงานพื้นฐานที่จะต้องใช้เนี่ย จำนวนเท่าไหร่แล้วก็มาดูว่ากิจกรรมทางด้านร่างกาย นะครับว่า ว่าเรามีกิจกรรมทางทางด้านร่างกายเนี่ยต่อสัปดาห์แล้วเนี่ยเรามีการเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง ในตอนหนึ่งสัปดาห์นะครับก็จะเป็นตัวแปรที่จะคูณเข้าไปก็จะดูว่า พลังงานทั้งหมดที่เราจะต้องใช้เนี่ย ต่อวันเนี่ยเท่าไหร่ และถึงมาคำนวณปริมาณของคาร์โบไฮเดรตพลังงานที่ต้องได้รับจากคาร์โบไฮเดรตเนี่ยปริมาณเท่าไหร่อันนี้ก็เราก็จะได้รับความรู้เนี่ยแล้วก็ให้อสมเนี่ย ไปคำนวณเป็นจำนวนคาร์บ ก็คือ คาร์โบไฮเดรตที่ได้จากข้าวที่เป็นแป้งนะครับว่า ในหนึ่งวันเนี่ยจะต้อง ได้รับ คาร์โบไฮเดรตนะครับ จำนวนกี่คาร์บนะครับแล้วถึงจะบันทึกลงใน Smart อสมนะครับอันนี้เราก็จะมีการ เราก็จะมีการติดตามผ่านระบบ Smart อสมโดยโดยผ่าน ในตัวโปรแกรมสามหมอรู้จักคุณนะครับก็จะมีการอันนี้ก็ต้องฝากทางครูครูฝึกนะครับ ช่วยไปกระตุ้นติดตามให้อสมโดยมีเป้าหมายว่าภายในเดือนธันวาคมเนี่ยอสมทุกคนจะต้อง บันทึกผลการนับจำนวนขาบของตัวเองใน Smart อสมครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากในเรื่องของครูฝึกนะครับที่จะได้ไปช่วยในการกระตุ้นแล้วก็ติดตามกำกับในเรื่องของการรายงานด้วยก็คงจะเป็นห้าบทบาทหลักๆครับสำหรับครูฝึกที่คิดว่าหลังจากที่ผ่านการอบรมไปในวันนี้แล้วเนี่ยก็จะได้ไปทำหน้าที่อย่างนี้หนึ่งต้องพัฒนาตนเองสองต้องไป สนับสนุนให้อสม ทำกิจกรรมที่จะไปดูแลสุขภาพประชาชนทั้งห้ากิจกรรมสามเรื่องของการ เติมกำลังใจซึ่งกันและกันให้ตัวเองด้วยแล้วก็ให้กับเครือข่ายด้วยให้อสมด้วย สี่ เรื่องของการไปวางแผนการอบรมอสมต่อและห้า กำกับติดตามนะครับเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับก็คงเป็นห้าบทบาท สำหรับบทบาทของอสมนะครับห้าข้อนะครับเมื่อเช้าท่านอธิบดีก็พูดแล้วหนึ่งก็คือคัดกรอง สุขภาพของประชาชนสามสิบห้าปีขึ้นไปสองการไปให้คำแนะนำทั้งเรื่องการการกินข้าวการกินคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่เหมาะสมนะครับเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของการจัดการความเครียดเรื่องของการหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดเรื่องของบุหรี่อะไรต่างๆนะครับเรื่องของการนอนหลับนะครับ อันที่สามก็คือเรื่องของการสร้างอาสาสมัครประจำครอบครัวก็จะเน้น ว่า อาสาสมัครประจำครอบครัวก็จะเน้น ครอบครัว ที่มีผู้ป่วยที่เป็นโรค เอ็น ซี ดี เป็นหลักก่อนนะครับในเบื้องต้นนะครับจริงๆอาสาสมัครประจำครอบครัวนี้ต้องมีครบทุกครอบครัวอยู่แล้ว นะครับแต่แต่ในช่วงช่วงแรกก็ขอเน้นว่าเอาครอบครัวที่ มีปัญหาผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับโดยเฉพาะ ผู้ ผู้ป่วยที่ไม่สามารถควบคุม เบาหวานหรือว่าความดัน ได้นะครับเราก็จะเน้นตรงนี้นะครับ อาสาสมัครประจำครอบครัวพวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าก็คือคนที่จะต้องคอยดูแลเรื่องของการพาไปหาหมอจัดยาให้กินจัดอาหารให้ ให้ให้ทานนะครับ เรื่องของการดูแลเรื่องของการออกกำลังกายก็คือคนในในในครอบครัวคนในบ้านนั่นแหละก็คือลูกหลานหรือญาติพี่น้องนั่นแหละคือเป็นอาสาสมัครประจำครอบครัวซึ่งอสมจะต้องไปช่วยเติมเต็มให้ความรู้จะต้องไปเยี่ยมไปให้กำลังใจจะต้องไปติดตามแล้วก็ไปพูดคุยไปแลกเปลี่ยนนะครับเขายังขาดสิ่งอะไรที่จะช่วยเติมเต็มได้เนี่ยต้องไปสร้างเครือข่ายอาสาสมัครประจำครอบครัวให้กับอสมอันที่สี่ก็คือต้องวางแผนกับเรื่องของเจ้าหน้าที่ ที่ต้องไปเยี่ยมติดตาม ครอบครัวของผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเป็นระยะระยะนะครับสม่ำเสมอนะครับ ถ้าดูว่าอาการคงที่สามารถดูแลที่บ้านได้ก็ก็สามารถไปเยี่ยมไปดูแลที่บ้านแต่ถ้าคิดว่าอาการไม่คงที่อาการแย่ลงจะต้องมีการส่งต่อก็สามารถที่จะส่งต่อไปยังคลินิก เอ็น ซี ดี นะครับคลินิกโรคเบาหวาน เอ็น ซี ดี คลินิกที่รพสตหรือว่าที่โรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลทั่วไปต่อไปได้นะครับประมาณนี้อันที่ห้าก็คือเรื่องของการสร้างปัจจัยแวดล้อมในชุมชนนะครับให้เอื้อต่อการมีสุขภาพดีนะครับ กิจกรรมงานประเพณีในในหมู่บ้านในชุมชนนะครับเรื่องของการลดหวานมันเค็มอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ก็ต้องอาศัยเครือข่ายในในชุมชนนะครับ เครือข่ายทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งท้องที่ท้องถิ่นต้องมาร่วมมือกันสร้างปัจจัยแวดล้อมนะครับสร้างสถานที่สำหรับการออกกำลังกายให้คนในชุมชนอสมก็ต้องไปร่วมมือกับเครือข่ายในชุมชนก็คงจะเป็นห้าบทบาทหลักๆนะครับที่ที่อยากจะฝากทางครูฝึกนะครับที่จะต้องไปสนับสนุนอสมนะครับให้สามารถทำหน้าที่ทั้งห้าบทบาทนี้ก็คงจะมีเรื่องที่จะพูดคุยทำความเข้าใจกับ คนที่ทำหน้าที่ครูฝึกสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับ